สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาตอบคำถามนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัว Samsung Galaxy A02 นะครับ รุ่นเนี้ยพี่เอกทำรีวิวไปทั้งหมด 2 คลิปนะฮะ คลิปแรกเนี่ยจะเป็นคลิปแกะกล่อง ส่วนคลิปที่ 2 จะเป็นรีวิวการใช้งานทั่วๆไปนะ หลายๆคนนะครับฝากคำถามเกี่ยวกับรุ่นนี้มาเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆถามว่ารุ่นนี้เล่น 2 หน้าจอได้ไหมแคปหน้าจอยังไง สามารถใช้ลงทะเบียนพวกเราชนะอะไรแบบนี้ได้หรือเปล่าต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะฮะ เพราะว่าเปิดตัวมาในช่วงที่หลายๆ คนต้องการมือถือที่ราคาไม่แพง แล้วก็สามารถโหลดพวกแอปธนาคารแอปเราชนะอะไรพวกนี้ได้นะฮะ รุ่นนี้คือขายดีจนของขาดตลาดเพื่อนๆ ราคาอยู่ที่ 2,999 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเคเพื่อนๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะครับ มาจากคุณวิรัตบุญนิดนะฮะ ถามว่าตอบหน่อยครับทำไมผมแคปหน้าจอรุ่นนี้ไม่ได้สำหรับรุ่น A02 หรือว่ารุ่น M02 2 รุ่นนี้นะครับ การแคปหน้าจอเนี่ยสามารถทำได้แค่ 1 วิธีเท่านั้น นั่นก็คือเพื่อนๆต้องกดปุ่มลดเสียง แล้วกดปุ่ม power นะครับ กด 2 ปุ่มพร้อมกันเดี๋ยวพี่จะเทสให้ดูแล้วกันนะครับ 1 2 3นี่คือการแคปหน้าจอเพื่อนๆนะ ได้แค่ 1 วิธีเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น Samsung Galaxy A02 และ M02 คำถามที่ 2 นะครับมาจากคุณอนันต์นาวีสุภมิตรนะครับ ถามว่าทำ2หน้าจอยังไงพี่สำหรับ A02 นะครับ รุ่นนี้ไม่สามารถใช้งาน 2 หน้าจอได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือไม่ต้องหาวิธีที่จะทำนะครับ คือเครื่องไม่รองรับนะครับ ส่วนคำถามที่ 3 นะครับ มาจากคุณ R อะไรเนี่ย RRVV นะครับ ถามว่าสอนสแกนลายนิ้วมือรุ่นนี้หน่อยค่ะ รุ่นนี้ไม่รองรับการสแกนลายนิ้วมือ อยู่ด้านหลังตัวเครื่อง ด้านข้างตัวเครื่องก็ไม่มีนะครับ หน้าจอก็ไม่มี โอเคนะ ส่วนคำถามต่อมานะครับ อยากรู้วิธีการบันทึกหน้าจอค่ะ รุ่นนี้ไม่มีฟังก์ชันการบันทึกหน้าจอมาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะบันทึกหน้าจอจะต้องไปโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะ ส่วนแอปที่ผมใช้งานบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นแอป AZ Screen Record นะครับ AZ Screen Record นะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะสำหรับแอปนี้สามารถเลือกความละเอียดจะเป็น 720p ก็ได้หรือว่าจะเป็น 1080p ก็สามารถที่จะเลือกได้เหมือนกันนะครับอ่ะจบไปกับคำถามนี้นะคำถามต่อมาส่งหน้าจอขึ้นทีวีได้ไหม ก็รุ่นนี้ก็ไม่สามารถที่จะแคสขึ้นทีวีนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถทำได้นะ ก็ยอมรับว่า หลายๆคำถามที่ถามเข้ามานะครับ ฟังก์ชันอาจจะยังไม่รองรับกับรุ่น A02 เพราะว่ารุ่นนี้เป็นระดับที่เป็นระดับเริ่มต้นน่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่แบบว่าเหมือนพวกรุ่นแพงๆอะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะตัดออกไปนะครับ คำถามต่อมาคุณฮาน่านะครับ ถามว่ารุ่นนี้มี Dual Messenger ไหมคะ รุ่นนี้ไม่มีนะครับ ไม่สามารถใช้งาน 2 Account ได้ ไม่ว่าคุณจะอยากได้ Facebook 2 อัน Line 2 อัน YouTube 2 อันอะไรแบบเนี้ย คือมันไม่สามารถที่จะรองรับได้นะ เล่นได้ 1 Account เท่านั้นนะครับ คำถามต่อมาเล่นเกมไม่ได้ครับ มันค้างอ่ะ อันนี้สำหรับ A02 นะครับ พี่อยากจะบอกในคลิปรีวิวการใช้งานแล้วว่า รุ่นนี้ไม่เหมาะกับการเล่นเกม เพราะว่า CPU เนี่ยเป็นแบบ Quad Core นะครับ CPU มันแค่ 4 หัวเท่านั้นเอง คือถ้าใครจะเอามาเน้นเล่นเกมเนี่ยคือมันตอบโจทย์ไม่ได้อยู่แล้ว นอกจากว่าคุณจะเล่นแบบเกมง่ายๆ เรียงเพชรTemple Run อะไรแบบนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ แต่ถ้าเราจะเอาไปแบบว่าเล่นพวก ROV PUBG Free Fire ที่มันใช้กราฟิกหนักๆเนี่ย คือรุ่นนี้มันไม่สามารถที่จะรองรับการใช้งานประเภทนั้นได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเล่นไลน์โซเชียลไถดูฟีดข่าวใน Facebook อะไรแบบเนี้ยสบายๆเพื่อนๆ คำถามต่อมานะครับจากคุณแพมแพมนะครับ ให้ชาวบ้านไปซื้อมาหลายเครื่องแล้วค่ะรุ่นนี้สแกนหน้าผ่านใช้ได้จริง แต่เครื่องแอบหนัก ก็เข้าใจนะว่า คำว่าแอบหนักเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวเครื่องก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักก็ถือว่ามีอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนที่แบบว่าแอบหนักเนี่ยคือไม่แน่ใจอ่ะว่าหมายถึงว่าเครื่องมันช้ามันอืดหรือเปล่า จริงๆแล้วนะครับ การที่เครื่องจะเร็วหรือว่าจะช้าเนี่ยให้เพื่อนๆดูที่ CPU เป็นหลักนะครับ แล้วก็ CPU ของรุ่นเนี่ยมันเป็นการทำงานแบบ4หัว คือมันเน้นมาในเรื่องของการใช้งานทั่วไป แล้วมันราคาแค่ 2,999 บาทอ่ะ <laughs> คือราคานี้มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเร็วปูดปาดอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ บางคนบอกว่าได้แรมมาถึง3มาเลยพี่ทำไมเครื่องมันยังช้าอยู่ คือแรมมันเป็นแค่แบบส่วนหนึ่งอ่ะเพื่อนแต่จริงๆแล้วเครื่องจะเร็วจะช้ามันอยู่ที่ CPU เป็นหลักนะครับ ถ้ารุ่นนี้ได้ CPU ที่เป็นแบบ ได้ CPU ที่เป็นแบบ Octa Core นะครับแบบ 8 หัวเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะสามารถตอบโจทย์การประมวลผลอะไรได้รวดเร็วกว่านี้ แต่นี่มันมาเป็นแบบ Quad Core เนาะ ซื้อมาหลายเครื่องแล้วค่ะ รุ่นนี้สามารถสแกนหน้าผ่านอ้อลืมแจ้งไปนะครับ รุ่นนี้ถ้าใครจะเอาไปลงทะเบียนเกี่ยวกับพวกแอปของรัฐบาลนะครับ ที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นพวกเราชนะนะครับ คนละครึ่งอะไรแบบเนี้ยรุ่นนี้สามารถลงทะเบียนได้นะ ตัวนี้นะ เพราะว่าพี่ใหญ่เนี่ยเป็นร้านค้าร้านขายนะครับ มีลูกค้าหลายๆคนที่มาจากช่อง YouTube แล้วก็จากเพจเนี่ยเข้ามาซื้อที่ร้านแล้วก็ให้ร้านค้าเนี่ยช่วยลงทะเบียนให้ร้านพี่ใหญ่ก็ช่วยลงให้นะ ก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ รับประกันเลยว่าลงทะเบียนผ่านแน่นอน เพราะว่า สัมผัสกับตัวเองนะครับว่าเป็นคนลงให้ลูกค้าเองด้วยนะครับต่อมานะครับคุณกชกรนะครับถามว่าตัวนี้สแกน QR Code จ่ายเราชนะได้ไหมได้แน่นอนนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหานะช่วงก่อนหน้านี้เท่าที่พี่ใหญ่เคยเห็นนะครับตามที่เคยขายไปจะมีตัว Vigo Sunny 5นะช่วงแรกจะมีปัญหาอยู่ ไม่สามารถที่จะสแกนจ่ายได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถลงทะเบียนได้แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยทาง Vigo เขาก็อัปเดตซอฟต์แวร์ให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานปกติได้อันนี้ไม่มีปัญหานะเกี่ยวกับการสแกนนะครับสามารถใช้งานได้ คำถามต่อมานะครับจากคุณพัชรีสีน้ำเงินนะครับโรบินสันราชบุรีเนี่ยลดแล้วราคา 3,300 บาททำไมแพงจัง ก็จะว่าไงดีอ่ะเพื่อนๆคือ มือถือ A02 ตัวนี้นะราคาที่มันขายจริงๆอ่ะอยู่ที่ศูนย์เนี่ย 2,999 บาทนะครับซึ่งถ้าเป็นร้านตู้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะเขาก็จะขายแบบแพงกว่านิดหน่อยอ่ะจริงๆคือน้อยน้อยน้อยแบบว่าน้อยร้านมากๆนะที่จะขายราคา 2999 เลยคือมันน้อยร้านจริงๆนะครับอาจจะเนื่องจากว่าต้นทุนของรุ่นเนี่ยคือมันถือว่าสูงนะจริงๆเพื่อนๆถือว่าสูงอ่ะ ต้นทุนจริงๆเนี่ยเท่าที่พี่ใหญ่เคยเห็นมานะแต่ละร้านต้องบอกก่อนว่าได้มาไม่เท่ากันจะอยู่ที่ประมาณ 2,690 บาท บางคนเนี่ยอาจจะได้มา 2,750 หรือบางคนเนี่ยไปเอาเครดิตจากร้านส่งมาเนี่ยอาจจะต้นทุนสูงไปจนถึง 2,800 2,890 บาทก็เป็นไปได้นะครับคือราคาส่งของแต่ละร้านมันไม่เท่ากันแล้วถ้าได้ทุนมาสูงเนี่ยจะมาขาย 2,999 บาทเหมือนราคาศูนย์เนี่ย ก็เขาอาจจะได้กำไรแค่100เดียว150อะไรประมาณเนี้ยซึ่งค่าเช่าที่ภายในห้างต้องบอกว่าโคตรแพงเพื่อนนะราคาเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 20,000 บาทขึ้นไปจนถึง 30,000 30,000 นิดๆ 40,000 ก็แล้วแต่ที่นะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าส่วนใหญ่แล้วร้านตู้เขาจะขายราคาที่สูงกว่านะครับแต่ถ้าร้านไหนที่เขาแถมฟิล์มกระจกมาให้เราติดฟิล์มกันรอยมาให้เราแถมเคสมาให้เราด้วยเนี่ย ก็ไม่เป็นไรยอมรับได้นะครับราคา 3,200 3,300 แต่คุณได้ฟิล์มกระจกแต่คุณได้เคสมาด้วยก็ถือว่าได้อยู่นะเพราะทางศูนย์นะครับราคาศูนย์ที่เราไปซื้อเนี่ย 2,999 บาทเขาไม่ติดฟิล์มมาให้เขาไม่มีเคสมาให้ภายในกล่องจะมี หัวชาร์จสาย USB แล้วก็หูฟัง3อย่างครับไม่มีเคสไม่มีฟิล์มมาให้เรานะครับถ้าซื้อด้านนอกเขาแถมฟิล์มกระจกแถมเคสมาให้ถือว่าแฟร์ก็ win-win ทั้งสองฝ่ายไม่ว่ากันนะครับหมดแล้วกับคำถามรุ่น Samsung Galaxy A02 นะครับ น่าจะคลายใจไปได้หลายคนเกี่ยวกับคนที่กำลังสงสัยเกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งานของรุ่นนี้อยู่ ช่วงนี้ว่างนะ ไม่ค่อยมีมือถือรุ่นใหม่ออกมานะครับ เดี๋ยวจะเอาถามตอบแบบนี้เกี่ยวกับมือถือรุ่นอื่นๆเนี่ยมาตอบให้เพื่อนๆได้รับทราบปัญหาก็แล้วกันนะครับโอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมก็ติดตามนะ ใครยังไม่กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มาเพื่อนๆจะได้พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ